เห็นท่าทีของเท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชนที่ออกมาพูด หรือว่าแสดงความเป็นห่วงรัฐบาลในกรณีที่อินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งไปเปิดเสียงผี ทำให้ประเทศกัมพูชาหรือว่าประชากรของกัมพูชาตกอกตกใจ แล้วก็เป็นประเด็นข่าวกันอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ ความห่วงใยของเท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นห่วงเป็นใยต่อประเทศชาติประเทศไทย หรือว่าเป็นห่วงเป็นใยอนาคต หรือว่าสถานะความเป็นอยู่ การดำรงอยู่ของนายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกุลหรือไม่ ถ้าแสดงออกในลักษณะข้อความตามภาพที่แนบมาให้ดูนี้ มันก็น่าจะเป็นจริงอย่างที่พรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยออกมาระบุว่า พรรคประชาชนหรือว่าพลพรรคของพรรคประชาชนนั้นเป็นฝ่ายอุ้มฝ่ายค้ำฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลซะเองครับ หรือพวกเราเห็นอย่างไรเกี่ยวกับท่าทีที่เท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิแสดงออกในเรื่องนี้บ้างครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาก็น่าจะดีนะครับ